إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, marilah pada kesempatan yang baik ini, pada hari yang mulia ini, di tempat yang mulia ini, marilah kita bersama-sama berusaha untuk meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan iman dan takwa yang sebenarnya lah yang dapat menyelamatkan hidup kita, baik di dunia ini maupun di akhirat nanti. Hari ini berbahagia, izinkanlah khatib untuk menyampaikan khutbahnya di hari ini dalam bahasa Thai. Jemaah วันศุกร์ผู้ศรัทธาที่มีเกียรติทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เราอยู่ในช่วงสุดท้ายของเดือนชะบาน เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ชะบาน ปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ฮิจเราะห์ศักราช อินชาอัลลอฮ์ เย็นวันนี้ ค่ำลงวันนี้เราจะมีการดูดวงเดือนกัน ถ้าหากว่าเราเห็นดวงเดือน ก็แสดงว่า วันที่หนึ่งรอมฎอนก็คือพรุ่งนี้ เราจะทำการถือศีลอดกัน แต่ถ้าหากว่าเย็นนี้ ด้วยเหตุปัจจัยอะไรบางอย่าง เราไม่สามารถเห็นดวงจันทร์ได้ แสดงว่าหนึ่งชะหนึ่งรอมฎอนก็คือวันอาทิตย์นะครับ อินชาอัลลอฮ์ดุอาที่เราขอ อัลลอฮุมะอัลลอฮุมะบาลิกนารอมฎอน เราคงจะได้รับรอมฎอนกันทุกคนนะครับ เพราะอาจจะมีพี่น้องของเรา ซึ่ง เข้าเดือนชะบานก็ได้จากไปแล้ว ว่าท่านเหล่านั้นก็เป็นคนที่พลาดโอกาส ที่จะได้รับ สิ่งดีสิ่งดีๆงามๆในเดือนรอมฎอนอันนี้ แต่อินชาอัลลอฮ์หวังว่าเราทุกคนที่มาละหมาดวันนี้ ก็จะได้สัมผัสกับอรรถรสของเดือนรอมฎอนอัลมุบารักปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ครับ พี่น้องผู้ศรัทธาที่มีเกียรติ คงไม่เร็วเกินไปที่วันนี้คอติบอาจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับรอมฎอนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เราอาจจะเข้าสู่รอมฎอนแล้ว เพราะฉะนั้นคอติบขอพูดถึงเรื่อง รอมฎอนกับสุขภาพนะครับ เมื่อพูดถึงรอมฎอน แน่นอนที่สุดหมายถึงอิบาดะห์ต่างๆที่อยู่ในเดือนรอมฎอนครับไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์วาญิบหรือว่าสุนนะห์ ที่วาญิบเราก็ทราบดีว่าคือ อะไรบ้างนะครับ ละหมาดฟัรดูห้าเวลา การถือศีลอดซึ่งเฉพาะในเดือนนี้ ส่วนอิบาดะห์สุนนะห์นั้นมีเยอะแยะมากมายนะครับ มีการ ติลาวะติลกุรอานการอ่านอัลกุรอาน ซิกรุลลอฮ์ อิสติฆฟาร ซอดะกอฮ์ รวมถึงอิติกาฟในสิบสิบสุดท้ายของเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นอิบาดะห์สุนนะห์ ทั้งวาญิบทั้งสุนนะห์แน่นอนที่สุดเราในฐานะที่เป็น มุสลิมผู้ศรัทธาที่มีโอกาส ได้สัมผัสรอมฎอนนั้นควรที่จะฉวยโอกาสนี้ ให้มากที่สุดในการที่ทำอิบาดะห์ในเดือนนี้ให้เต็มที่เพื่อหวังการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือสวรรค์นั่นเองนะครับ ผู้ที่ศรัทธานั้นท่านนบีได้กล่าวว่าเขาจะมีประตูเฉพาะของเขาเองที่เข้าสวรรค์ชื่อว่าอัลบาบุลบาบุลรอยานนะครับเป็นประตูเฉพาะที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ที่ถือศีลอดทั้งหลายนะครับ ส่วนเมื่อเราพูดถึงเรื่องสุขภาพ คนส่วนหนึ่งอาจจะหมายถึงว่า สุขภาพนั้นก็คือสุขภาพร่างกายและจิตใจเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วในศาสนาอิสลามนั้นสุขภาพนั้นจะต้องครอบคลุม ทั้งสี่มิติสี่ด้านด้วยกัน ซึ่งเป็นนิยามที่ได้ให้ไว้โดยนายแพทย์มุสลิมคนหนึ่ง ที่เราทุกคนอาจจะคุ้นเคยชื่อนี้คืออิบนุซีนา ท่านเกิดในปี สี่ร้อย ฮิจเราะห์ศักราช และก็ท่านมีชีวิตเพียงห้าสิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะครับ ท่านเป็นแพทย์ที่ยิ่งใหญ่และก็แพทย์ที่ได้ยอมรับ ชาวตะวันตกนะครับตำราของท่านเป็นตำราที่ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่า บิดแคนนอนหรือว่าอัลกอนูนติดติบซึ่งยุโรปใช้กันเป็นเวลาหลายศตวรรษนะครับ ในมิติสุขภาพของอิสลามนั้น ท่านให้ความสำคัญถึงสี่ด้านด้วยกัน หนึ่งมิติด้านจิตวิญญาณที่เรียกว่ารูฮานียะห์ ความเชื่อความศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มิติที่สองด้านอักลียะห์ ด้านสติปัญญา มิติที่สามด้านนัฟซียะห์ด้านอารมณ์ความรู้สึกต่างๆด้านที่สี่ด้านยัสมานียะห์สุขภาพร่างกายนั่นเองนะครับ เมื่อถึงรอมฎอนเราจะมีคำถามว่า รอมฎอนสามารถที่จะสร้างหรือพัฒนา คนที่อยู่ในรอมฎอนนั้น ให้ เข้าไปสู่ในภาวะที่เรียกว่า มุสลิมที่สมบูรณ์ มุสลิมกามิล หรือว่าเป็นผู้ที่มีสภาวะที่ดีทั้งสมบูรณ์ทั้งสี่ประการได้หรือไม่นะครับ ผู้ศรัทธาที่มีเกียรติเรามาศึกษาดูว่า รอมฎอนโดยเฉพาะการถือศีลอดนั้นสามารถที่จะเป็นตัวแทนอิบาดะห์หนึ่งได้หรือไม่ในการที่จะสร้าง คนที่ถือศีลอดนั้นมีสุขภาวะที่ดีทั้งสี่ด้านด้วยกันนะครับ ประการแรกด้านจิตวิญญาณ คนที่ตั้งใจเนียตถือศีลอดเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเขาสามารถที่จะ ระงับ ละเว้นอดกลั้นจากการกินการดื่ม หรือการมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาในช่วงเวลากลางวันนั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับคนทั่วไป แต่มุสลิมผู้ศรัทธาที่ยอมรับบัญชานี้ ซะเมนะวะอะตอนะฉันได้ยินแล้วและฉันจะปฏิบัติตามตามบัญชาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าการอดการกินนั้นเป็นปัจจัยยังชีพที่สำคัญสำหรับชีวิตของข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าจะสามารถจะควบคุมจะระงับละเว้นได้ แสดงว่าการทดสอบขั้นตอนแรกผ่านแล้ว จิตวิญญาณของเขาผ่านแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์พอครับ ส่วนคนที่เป็นมุสลิมแต่ คนที่เป็นมุสลิมแต่ไม่มีเหตุปัจจัยใดที่ศาสนาจะอนุโลมหรือผ่อนปรนให้เขาละศีลอดได้แต่เขาไม่ถือศีลอดทั้งๆที่เขามีร่างกายที่แข็งแรงคนนั้นตกข้อแรก จิตวิญญาณเขาไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นการถือศีลอดนั้นอัลลอฮ์จึงเจาะจงเรียกร้องเฉพาะผู้ศรัทธาเท่านั้น ยาอายุฮัลลซีนะอามานู ไม่ใช่ยาอายุฮันนัสอัตยาอายุฮัลมุสลิมูน ผู้ศรัทธาเท่านั้นเพราะอัลลอฮ์รู้ดีว่าคนปกติถึงจะแข็งแรงอย่างไร ไม่สามารถจะอดอาหารและน้ำได้ ยกเว้นผู้ศรัทธาที่เขาอดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นผลบุญก็เช่นเดียวกัน อัลลอฮ์จะมีข้อยกเว้นอิบาดะห์ต่างๆว่ามีผลบุญสิบเท่าถึงเจ็ดร้อยเท่าหรือทวีคูณก็ตามแต่เฉพาะอิบาดะห์การถือศีลอดนี้อัลลอฮ์จะให้รางวัลเฉพาะเลยเพราะเขาผู้นั้น อดอาหารอดน้ำเพื่อพระองค์เท่านั้นเอง แต่เราจะพัฒนาอย่างไรให้สูงกว่าเป็นผู้เป็นผู้ศรัทธาหรือมุมินอย่างเดียวให้สูงถึงขั้นที่เรียกว่าอัลมุตตะกีนเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายความว่าทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และละเว้นจากสิ่งอัลลอฮ์ห้ามทั้งหลาย คนมุตตะกีนเนี่ยมีระดับที่สูงกว่าคนทั่วไป ในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามที่เรียกว่าฮารอมแน่นอนเขาสามารถกระทำได้ เขาสามารถปฏิบัติได้และเป็นบัญญัติที่มีตลอดทั้งปี นอกเหนือรอมฎอนก็คนที่มุมินจะสามารถละเว้น ละทิ้งจากสิ่งที่ฮารอมได้ แต่เมื่อเข้าสู่รอมฎอน การทดสอบของอัลลอฮ์จะเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นกับสิ่งที่สำคัญกับชีวิตที่เป็นปัจจัยชีวิตนั่นคือน้ำและอาหาร มุมินผู้ศรัทธาที่เรียกมุตตะกีนก็สามารถ ละทิ้งสิ่งเหล่านั้นได้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺบอกว่าละอัลละกุมตัตตะกูนะอัยยามันมะดูดาต เพียงไม่กี่วันที่ได้ถูกนับไว้ก็คือหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง แต่ถามว่าเราจะเป็นมุตตะกีนเฉพาะเดือนรอมฎอนเท่านั้นหรือ คำตอบคงไม่ใช่ หลังรอมฎอนไปแล้ว สิ่งที่ฮาลาลโดยปกติวิสัยฮารอมในรอมฎอนกลายเป็นสิ่งที่สิ่งที่ฮาลาลตามปกติอาหารการกินเราสามารถกินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีห้าม แต่สิ่งที่เป็นต้องห้ามทั้งหลาย ทั้งในและนอกรอมฎอนยังคงบัญญัติไว้เหมือนเดิมเป็นสิ่งที่ฮารอมอย่างอย่างเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาที่มุตตะกีนจริงๆง่ายต่อการที่จะละทิ้งสิ่งที่ฮารอมทั้งหลาย เพราะสิ่งที่ฮารอมทั้งหลายนั้นแน่นอนที่สุดเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพของร่างกายไม่ดีต่อสุขภาพจิตวิญญาณของร่างกายไม่ดีต่อสังคมไม่ดีต่อครอบครัวไม่ดีต่อทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงห้ามสิ่งที่ฮารอมทั้งหลาย มุมินนั้นสามารถปฏิบัติสิ่งที่ฮารอมได้อย่างสบายๆเพราะสิ่งที่มีประโยชน์ ต่อร่างกายเขาสามารถละทิ้งได้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองสุขภาวะด้านจิตด้านจิตใจด้านอารมณ์ นัฟซียะห์ มนุษย์นั้นอัลลอฮ์ได้สร้างมาให้มีอารมณ์ อารมณ์รักอารมณ์ใคร่ อารมณ์อยากอารมณ์หิวอารมณ์โกรธอารมณ์ก้าวร้าวสร้างไว้ และตำแหน่งของอารมณ์นี้อยู่สมองส่วนกลางที่เรียกว่า limbic system ส่วนสมองส่วนบนที่เรียกว่า cortex นั้นเป็นส่วนของความคิด ความจำทั้งหลายนะครับ ทุกคนต้องมีอารมณ์ ปราศจากอารมณ์จะไม่เกิดงานขึ้นมา แต่อารมณ์ที่ดีคืออารมณ์ที่สามารถควบคุมให้อยู่ใต้ ความต้องการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่อารมณ์ ที่ละเมิดกฎเกณฑ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือว่าอารมณ์ที่ถูกชักจูงโดยมารร้ายชัยฏอน ความอยาก ความใคร่ ความโกรธ เป็นอารมณ์ของมนุษย์ แต่คนที่ถือศีลอดนั้นท่านนบีบอกว่า ถึงแม้ว่าจะมีคนชวนทะเลาะกับเรา ชวนต่อยกับเรา ท่านนบีให้กล่าวว่า อินนีซออิม อินนีซออิม ฉันจะไม่ทะเลาะกับคุณ ฉันจะไม่ต่อยกับคุณ เพราะฉันกำลังถือศีลอด อันนี้เป็นการบอกว่าเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ และถามว่าอารมณ์นี้โดยลำพังหรือที่จะควบคุมได้ ไม่ใช่ ต้องควบคุมโดยปัญญาหรือสติปัญญานั่นเอง สติปัญญาบ่งบอกถึงการที่เขาตระหนักอยู่เสมอว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้เขาเป็นใคร เป็นมุมิน ผู้ศรัทธา ทำอะไรอยู่ ถือศีลอดอยู่ ทะเลาะได้ไหม ต่อยคนได้ไหม ไม่ได้ เอ็นนีซออิม เอ็นนีซออิม เพราะฉะนั้นสติปัญญาก็ต้องมีบทบาทสำคัญในการที่จะควบคุมอารมณ์ให้ได้ ลำพัง สติปัญญาอารมณ์อย่างเดียวไม่สามารถควบคุมได้ ลำพังสติปัญญาอย่างเดียวก็ไม่สามารถจะควบคุมได้ ก็มีสิ่งที่เหนือกว่านั้นคือเรียกว่ามโนธรรม นั่นคือความเชื่อความศรัทธานั่นเอง เพราะฉะนั้นอิบนุซีนาเนี่ยเขาได้ให้ความสำคัญของอารมณ์เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สติปัญญา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่จิตวิญญาณโรฮานิยะห์นั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีพลังด้านจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ที่แข็งแกร่งพอ เขาจะสามารถควบคุมสติปัญญาให้คิดในสิ่งที่ดีเท่านั้นเอง ทำในสิ่งที่ดีเท่านั้นเอง และจะควบคุมอารมณ์ ให้มีความรู้สึกนึกคิดสิ่งที่ดีเท่านั้นเอง แต่ถ้าสติปัญญา แต่ถ้าจิตวิญญาณอ่อนแอ เป็นโรคหรือบกพร่อง แน่นอนที่สุด พลังด้านอารมณ์ พลังด้านจิตสติปัญญานั้นจะเหนือกว่าพลังด้านจิตวิญญาณ เขาจะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่เขาต้องการ ไม่ว่าสิ่งนั้นดีหรือชั่ว และจะมีมารร้ายชัยฏอนมาสมทบ มาสนับสนุนให้เขานั้นมีพลังมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในเดือนรอมฎอนนี้เป็นการเดือนที่อบรม ปรามอารมณ์ของเรานั้นให้เป็นอารมณ์ที่อยู่ภายใต้ความต้องการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง แม้แต่อารมณ์อยากอารมณ์อารมณ์ใคร่ซึ่งเป็นสิ่งที่ฮาลาล ที่เดือนรอมฎอน แต่เมื่อถึงรอมฎอนแล้ว อารมณ์นั้นสามารถที่จะบอกว่าสิ่งนี้ฮารอม สิ่งนี้ไม่ได้ เพราะอัลลอฮ์ต้องการนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการถือศีลอดจริงๆเนี่ยถ้าเราฝึก และก็มีสติและก็มีจิตวิญญาณภายในสามสิบวันเนี่ย เพียงพอแล้วหรือยังที่เราจะออกจากรอมฎอนแล้วให้คงสภาพการเป็นคนที่ซออิมซออิมได้ตลอดเวลา มีหะดีษอยู่บทหนึ่งว่า ใครก็ตามที่ต้องการ จะอยู่เสมือนการการถือศีลอด การนาซียามิดะฮรี การถือศีลอดหนึ่งปี เขาก็จะถือศีลอด ทุกๆสามวันในหนึ่งเดือนที่เรียกว่าอัสยามุบัยฎอคือการถือศีลอดในช่วงที่ตะวันจะเต็มดวงค่ำขึ้นสิบสามค่ำขึ้นสิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ำขึ้น หมายความว่าในหนึ่งเดือนนั้นเราจะต้องมีการถือศีลอดสุนัตด้วยอย่างน้อยเดือนละสามวัน และคนนั้นนบีจะบอกว่ากานาซียามิฮี อีกหะดีษหนึ่งที่บอกว่าใครก็ตามที่ถือศีลอดหกวันหลังรอมฎอน ก็คือหกวันเดือนชะวัลกานาซียามิดะฮรีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราผนวกกับการถือศีลอดหกวันชะวัลบวกกับสามเดือนในทุกๆเดือนหลังรอมฎอนนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะเป็นคนที่อยู่ในภาวะเรียกว่าอัสซออิมตลอดทั้งปี และถามว่าคนที่ซออิมทั้งปีนั้นจะทำในสิ่งที่ดีได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้ เพราะจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ อารมณ์และสติปัญญาถูกควบคุมโดยมโนธรรมนั่นคือบัญญัติคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตามแบบอย่างของท่านนบีนั่นเองนะครับ ผู้ศรัทธาที่มีเกียรติทั้งหลายประการสุดท้ายคือสุขภาวะทางด้านร่างกาย ซึ่งอินโดนีเซียนี้ให้ความสำคัญน้อยมากน้อยนิด เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ร่างกายของเราโดยลำพังแล้วไม่สามารถจะไปต่อยไปเตะไปขโมยใครได้ เว้นแต่คำสั่งจากประสาทส่วนบนที่อยู่สมองของเรา นั่นคือความรู้สึกและก็สติปัญญาเป็นคนสั่งและเส้นประสาทก็จะทำงานผ่านเส้นประสาทเขาเรียกว่า somatic nerve ถ้า somatic nerve ขาดก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต อยากจะยกแขนยกไม่ได้อยากจะเดินเดินไม่ได้เพราะเส้นประสาทเสียไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นร่างกายนั้นคือความจริงไม่มีอะไรเลยเพียงแต่จะตามนายของเขานั่นเอง นายของเขานั่นคือใคร จิตวิญญาณที่สมบูรณ์หรือว่าอารมณ์ไฟต่ำฉะนั้นเขาก็จะตามนายของเขา ผู้ศรัทธาที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นายของเขาก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺสั่งใช้สิ่งที่ดีสิ่งที่งามเท่านั้นเอง และเขาจะมีสติอยู่เสมอว่า ถ้าหากเขาทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีนั้นเพื่อตนเองไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่ถ้าเขาทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีนั้นเพื่อตนเองเช่นเดียวกันซึ่งมีบันทึกไว้ในซูเราะห์อัลอิสราอ์องค์การที่สิบเจ็ด ที่กล่าวว่าอินอัฮซันตุม อัฮซันตุมลิอันฟุซิกุมวะอินอัซัตุมฟะละฮะ อายะนี้ติดที่โรงพยาบาลอิสลามจาการ์ตา ซึ่งเราไปดูงานเมื่อสงกรานต์ที่แล้วครับ เป็นการเตือนหมอเตือนพยาบาล เตือนทุกคนว่า ต้องเป็นคนที่ทำดีตลอดเวลา ไม่ได้ตลอดเวลา ถึงแม้หมอจะเหนื่อยพยาบาลจะเหนื่อยแต่ต้องทำดีเพราะว่าอินอัฮซันตุม อัฮซันตุมลิอันฟุซิกุม ทำดีเพื่อตนเองไม่ใช่ทำดีเพื่อคนอื่น ปัญหาว่าการทำดีนั้นถ้าเรามองว่าทำดีเพื่อคนอื่นแล้วเราจะทำเมื่อเราไหวเราจะทำเมื่อเรามีอารมณ์ถ้าเราไม่มีอารมณ์เราจะไม่ทำแต่อายะนี้สอนให้มุสลิมทุกคนว่าอินอัฮซันตุม อัฮซันตุมลิอันฟุซิกุมวะอินอัซะตุมฟะละฮะความชั่วกับเราความดีก็กับเราเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในเดือนรอมฎอน ฝึกอบรมมาหนึ่งเดือนเต็ม อินชาอัลลอฮ์จะมีพฤติกรรมเช่นนี้ สุขภาพทางด้านร่างกายอิบนุซีนานั้นให้ความสำคัญน้อยมากที่ผมกล่าวมาข้างต้น แต่เราก็ต้องการมันเช่นเดียวกัน เพราะสุขภาพร่างกายนั้นถือเป็นนิมัตอย่างหนึ่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนียมะตานีมะบูดุนฟีฮิมากะซีรุมินันนัสอัศซิฮะวัลฟะรอ มีนิมัตอยู่สองประการที่ท่านนบีกล่าวว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เมื่ออัลลอฮ์ให้ไปแล้วก็จะละเลยลืมที่จะใช้นิมัตนั้นให้เป็นประโยชน์ นั่นคือนิมัตซิฮะวัลฟะรอ มีสุขภาพที่ดีและมียามว่างนะครับเพราะฉะนั้น เราจะมีสุขภาพที่ดีแล้วเราจะดูแลได้อย่างไร ในเดือนรอมฎอนนี้มีคนที่เข้ารอมฎอนในสภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ออกจากรอมฎอนแล้วเป็นโรคมีไหมครับมี คือเป็นโรคเบาหวานโรคความดันไขมันสูงโรคอ้วนหรือว่า <coughs> จะเป็นเส้นโรคเส้นเลือดสมองอุดตันเส้นเลือดหัวใจอุดตันก็ได้เพราะอะไรครับเพราะพฤติกรรมการกินของเดือนรอมฎอนนั่นเอง ท่านนบีได้กล่าวว่า อัลไมดะตุ บัยตุดดาอิวัลฮิมยะตุรอซุนมินกุลิดาวาอิ กระเพาะนั้นท่านนบีบอกว่าเป็นแหล่งของการเกิดโรคทั้งหลาย การทะนุถนอมกระเพาะหรือการควบคุมอาหารนั้นท่านนบีบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญของการบำบัดรักษาคือเป็นยาชนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน ถามว่าโดยลำพังมนุษย์แล้วถ้ามีบัญญัติการถือศีลอดนั้นสามารถควบคุมตัวเองได้ไหมว่าจะอดสามวันต่อเดือนอดแปดวันต่อเดือนหรือจะอดหนึ่งเดือนเดือนรอมฎอนนี้ไม่ได้ เพราะนั่นเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อยู่แล้วว่าอารมณ์อยากอารมณ์หิวปราศจากการถูก บังคับหรือบัญชาจากอัลลอฮ์นั้นไม่สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้น รอมฎอนนี้เป็นการควบคุมอาหารอย่างหนึ่ง รอมฎอนเป็นเดือนแห่งการอดอาหารไม่ใช่เดือนแห่งเทศกาลอาหารที่เราเข้าใจกันซึ่งจะมีอาหารหลากหลายขายตามท้องตลาดทั้งที่ไม่เคยมีจะมีในเดือนรอมฎอนเช่นนี้นะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะสามารถควบคุมได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการจะมีสุขภาพที่ดีรอมฎอนนั้นก็คือคนที่ถือศีลอด อย่างท่านนบี ผมได้ความสำคัญ อย่างเดียวเท่านั้นคือช่วง คือสองประการคือช่วงแรกคือซาฮูดและก็ละศีลอด ท่านนบีกำชับมากครับให้เราถือศีลอดว่าต้องลุกขึ้นลุกขึ้นมากินอาหารซาฮูด อัสซาฮูรุอักลัตุลบารอกะห์ การกินซาฮูดนั้นเป็นสิ่งอาหารที่มีสิริมงคลที่มีบารอกะห์ เพราะอะไรครับเพราะท่านนบีไม่ต้องการให้เรานั้นอดอาหารมากกว่า ที่เป็นอยู่ คือมากกว่า ครึ่งวันหรือสิบสามชั่วโมงกว่าๆนะครับ คนไหนก็ตามที่อดอาหารเกินสิบสองชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็จะมีอาการหนึ่งที่เรียกว่าสั่นพิษ คนที่ไม่กินซาฮูดแสดงว่าเขาจะเริ่มละศีลอด มื้อสุดท้ายที่เขากินอาจจะเป็นก่อนเที่ยงคืนหรือว่าเลยเที่ยงคืนไปก็จะนับเวลานั้นไปจนกระทั่งว่าละศีลอดในเดือนในช่วงตะวันตกดินหรือมักริบ อาจจะเป็นสิบหกชั่วโมงสิบแปดชั่วโมงได้ในช่วงสายๆเขาจะมีอาการที่เรียกว่าซ่านพิษ อาจจะมีอาการปวดศีรษะรุนแรงที่เรียกว่าไมเกรนอาการปวดท้องรุนแรงที่เรียกว่าโคลิกมีอาการปวดท้องท้องเสียปวดเมื่อยตามข้อต่างๆบางคนอาจจะเป็นหน้ามืดเป็นลมก็ได้เพราะอยู่ในภาวะซ่านพิษท่านนบีไม่ต้องการให้ประชาชาติของท่านนั้นถือศีลอดแล้วประสบกับภาวะซ่านพิษความทุกข์ทรมาน และเป็นสุนนะหนึ่งของท่านนบี และไม่ต้องการให้การถือศีลอดของเรานั้นเหมือนกับการถือศีลอดของบรรดายะฮูดีและนอสรอซึ่งท่านเหล่านั้นถือศีลอดในอดีตไม่มีการกินซาฮูดนะครับเพราะนั้นเป็นสุนนะของท่านนบีนะครับถึงแม้ว่าจะกินน้ำแม้แต่อึกเดียวก็ตามเป็นการ ให้ความสำคัญกับสุนนะท่านนบีและเราจะมีบารักะห์ในนั้น ประการที่สองที่ผมให้ความสำคัญคือการละศีลอดซึ่งคนส่วนใหญ่พวกเราส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจไปแล้วแต่เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่ง การถือศีลอดนั้นเป็นภาวะที่ร่างกายขาดสิ่งสำคัญอยู่สี่ประการด้วยกัน ขาดน้ำ ขาดพลังงานในรูปของแคลอรี่ขาดวิตามินขาดเกลือแร่ การขาดสิ่งเหล่านี้แน่นอนมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย แต่เมื่อถึงคราวละศีลอดแล้วนบีบอกให้เรารีบรีบละศีลอด และก็การละศีลอดของท่านนบีนั้นเป็นการละศีลอดวิธีที่ทำอย่างไรให้เรานั้น ได้รับพลังงานเร็วที่สุดและก็สดชื่นเร็วที่สุดเพื่อเราจะทำอิบาดะห์ต่อในค่ำคืนเริ่มต้นในการละหมาดมักริบกับญะมาอะห์ เพราะท่านนบีทำแบบอย่างให้เราดู ซึ่งมีซอฮาบะห์คนหนึ่งที่อยู่กับท่านเป็นเวลานานคืออานัสบินมาลิก อานัสบินมาลิกได้กล่าวให้เราทราบว่ากานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฟติรูอะลารุตบาตินกับละอัยยุศ็อลลี ฟะอินลัมตะกุนรุตบาตุนฟะตะมะรอต ฟะอินลัมตะกุนตะมะรอตุน ฮะซาฮะซาวะฮะซาฮะซาวาตุนบินมา อานัสบอกว่าท่านเห็นท่านนบีนั้นละศีลอดด้วยลูกอินทผลัมที่สุกงอมที่เรียกว่ารุตบก่อนจะไปละหมาดมักริบ วะอินลัมตะกุนรุตบาตุนฟะตะมะรอตถ้าวันไหนนบีไม่มีอินทผลัมที่สุกงอมนบีก็จะละศีลอดด้วยอินทผลัมที่แห้งที่มีขายบ้านเราเกลื่อนตอนนี้นะครับ วะอินลัมตะกุนตะมะรอตุนฮะซาฮะซาวาตุนบินมาถ้าไม่มีอินทผลัมที่แห้งนบีละศีลอดด้วยการดื่มน้ำหลายๆอึกและก็ไปละหมาด นั่นคือสุนนะท่านนบี ส่วนบ้านเรา เป็นสุนนะอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสุนนะผสมผสาน เตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วนั่งอยู่หน้าสำรับบนข้าวจานหนึ่งมินอินทผลัมหนึ่งเม็ด ละศีลอดด้วยอินทผลัมใช่ไหมครับใช่สุนนะท่านนบีตามด้วยน้ำหนึ่งแก้วใช่ไหมครับใช่น้ำชาหนึ่งแก้ว น้ำส้มหนึ่งแก้วนมหนึ่งแก้ว กี่แก้วไม่ทราบจำไม่ได้ และก็ข้าวมีอยู่แล้วกินให้หมดเลยครับ กินให้หมดในเวลาที่จำกัดเพราะบิลาลจะกอมัดแล้ว การกินเช่นนี้รีบเร่งเช่นนี้แน่นอนที่สุด ถามใครก็บอกว่าไม่ดี ถามคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็บอกว่าไม่ดีแน่นอนหลังจากนี้รีบเร่งไปทำอริยบทหนึ่งที่ต้องยืนต้องรุกัวต้องสุญูด คนที่กินมากบางทีสุญูดนั้นอาจจะสำลักออกมาอาจจะอาเจียนออกมาได้นะครับซึ่งเป็นอริยบทที่ต้องใช้พละกำลังพอสมควรเพราะฉะนั้นการกินเช่นนี้ไม่ใช่สุนนะของท่านนบีแน่นอนและเป็นการกระทำปฏิบัติที่ค้านหรือว่าไม่สอดคล้องกับวิชาการแพทย์ นั้นพฤติกรรมของบางคนนี้มีทั้งพฤติกรรมที่สร้างเสริมสุขภาพและพฤติกรรมที่ทำลายสุขภาพของตนเองเพราะฉะนั้นเรามาตอนนี้เราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาและก็มีความรู้มีความเข้าใจเราต้องพยายามที่จะปรับเปลี่ยนรอมฎอนนี้ให้เป็นรอมฎอนที่สามารถสร้างตัวเองให้เป็นรอมฎอนที่ สร้างสุขภาพสุขภาวะที่ดีที่สมบูรณ์ทั้งสี่มิติให้ได้นะครับ อินชาอัลลอฮ์ ถ้าเราเอาพฤติกรรมอันนี้ไปใช้นอกเหนือรอมฎอนก็เป็นสิ่งที่ดี ประการสุดท้ายผมลืมที่จะบอกว่าในหนังสือของนายแพทย์คนหนึ่งชื่อว่า professor ด็อกเตอร์ มูฮัมหมัดบาชีร เป็นคนอียิปต์เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งว่า อัลตอซิยะตุลนบาวียะห์อัลวะดาบัยนัดดาอิวัดดะวะ หนังสือของท่านจะกล่าวถึงเกี่ยวกับการละศีลอดที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ และสุนนะท่านนบี ดอกเตอร์บาเชคคนนี้เขาไม่เห็นด้วย เขาส่งเสริมให้เราดื่มน้ำมากก่อนอาหารไม่ส่งเสริมให้เราดื่มน้ำมากหลังอาหาร ท่านส่งเสริมให้เรากินผลไม้ก่อนอาหารไม่ส่งเสริมให้เรากินผลไม้หลังอาหาร ไม่ส่งเสริมให้เราดื่มน้ำเย็นช่วงที่รับประทานอาหารและไม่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 แนะนำให้ดื่มน้ำเย็นหลังอาหารเช่นเดียวกันเพราะทั้งหมดนี้จะไปมีผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารในกระเพาะอาหารของเราทำให้เรารู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อนะครับอาการย่อยนั้นจะมีปัญหา และก็ท่านได้เสนอทฤษฎีหนึ่งที่ท่านนบีได้กล่าวว่าอัสซุลุส ทฤษฎีหนึ่งส่วนสามท่านก็พูดถึงในหนังสือของท่านเช่นเดียวกัน ว่าให้แบ่งกระเพาะของเราออกเป็นสามส่วนหนึ่งส่วนสามวะซุลุซุนลิตออามิฮิวะซุลุซุนลิชารอบิฮิวะซุลุซุนลินัฟซิฮิ หนึ่งส่วนสามเป็นอาหารหนึ่งส่วนสามเป็นน้ำและก็หนึ่งส่วนสามนั้นว่างเว้นไว้เพื่อการหายใจ นักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่มุสลิมตะลึงกับทฤษฎีหนึ่งส่วนสามของท่านนบี เพราะปัจจุบันนี้ทุกคนทราบดีว่ากระเพาะอาหารของมนุษย์ที่เป็นผู้ใหญ่นั้นมีความจุ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หรือหนึ่งลิตรครึ่ง เทียบกับแก้วน้ำขนาดกลางหกแก้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะคำนวณไว้คร่าวๆเนี่ยการกินของเราอาหารกับสำรับประมาณสองแก้วน้ำน้ำดื่มอีกสองแก้วเป็นสี่แก้วอีกสองแก้วนั้นเว้นไว้เพื่อการหายใจ บังเอิญท่านศึกษาดูว่าการหายใจของเราแต่ละครั้ง หายใจเข้าหายใจออกแต่ละครั้งนั้นสูดอากาศเข้าไปในปริมาณห้าร้อยซีซีหรือหนึ่งส่วนสามของกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ทุกคนงงมากว่าท่านนบีรู้ได้ยังไงว่ากระเพาะ มีความจุ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี และแบ่งเป็นสามส่วนอีกหนึ่งส่วนนั้นเพื่อการหายใจใครก็ตามที่กินอาหารส่วนที่เป็นว่างสำหรับอาหารนั้น ว่างสำหรับอากาศนั้นไปบรรจุด้วยน้ำหรืออาหารเขาจะเรอออกมาเพราะไปติด